Breeze Power ไฟว์ in วัน ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เพื่อนร่วมทางที่ใช่
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
บ่ายสามโมงครึ่งของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยตำรวจเอกชัยยันแสงจำปา รองสารวัตรสอบสวนโรงพักวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง เสียหลักลงข้างทางเหินข้ามคลอง ส่งผลมีผู้เสียชีวิตทันทีสองราย และบาดเจ็บสาหัสอีกสองรายเหตุเกิดบนถนนสายวังโป่งถึงวังชะนางหลักกิโลเมตรที่ สิบสามถึงสิบสี่ ในพื้นที่หมู่ที่ สิบสอง บ้านท้ายดง ตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับพันตำรวจเอกชินเดชดีแท้ ผู้กำกับการสภ.วังโป่ง แพทย์เวรโรงพยาบาลวังโป่ง และอาสากู้ภัยวังโป่งรวมใจ อำนวยความสะดวก ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งยี่ห้อมิตซูบิชิปาเจโร่สีดำ หมายเลขทะเบียนชกชหอหีบ สองหนึ่งแปดเจ็ด กรุงเทพมหานคร สภาพพังเสียหายยับเยินทั้งคัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นชายหนึ่งราย ติดอยู่ในซากรถ ส่วนด้านนอกรถพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย และมีผู้บาดเจ็บสาหัสเป็นชายและหญิงอีกสองราย จึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบางโป่งเพื่อการช่วยเหลือ แต่หญิงรายดังกล่าวทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตในเวลาต่อมาในเบื้องต้นยังไม่ทราบว่าทั้งหมดเป็นใคร เดินทางมาจากที่ใด แต่ในกระเป๋าที่ตกอยู่ภายในรถพบบัตรประจำตัวประชาชน และทะเบียนบ้านระบุชื่อ นายธนทัศน์คุ้มภัยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สองทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลบางคู อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้เร่งประสานติดต่อหาญาติต่อไป จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าช่วงถนนดังกล่าวเป็นเส้นทางตรงโดยภาพจากกล้องวงจรปิดของลานรับซื้อข้าวโพด ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุได้บันทึกภาพรถจักรยานยนต์วิ่งผ่านไปก่อน จากนั้นก็พบรถปาเจโร่คันสีดำขับมุ่งหน้าตามมา โดยไม่พบรถคู่กรณีใดๆ ก่อนที่รถปาเจโร่จะเสียหลักวิ่งลงข้างทาง และกระโจนเหินข้ามคลองพลิกคว่ำจนคนขับและผู้โดยสาร ซึ่งมาด้วยกันทั้งหมด สี่ คนกระเด็นออกมานอกตัวรถ สาม รายและติดอยู่ภายในรถหนึ่งราย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นชายและหญิงรวมสองราย และบาดเจ็บสาหัสเป็นชายอีกสองราย เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าอาจจะเกิดคนขับหลับในหรือไม่ชินเส้นทาง อย่างไรก็ตามต้องทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุและรอทำการสอบสวน ผู้ที่รับบาดเจ็บเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไป ซึ่งล่าสุดผู้ได้รับบาดเจ็บยังไม่สามารถให้การได้ ผู้สื่อข่าวสอบถามนายสังวรศรีทองอ่อนอายุ ห้าสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นคนงานร้านรับซื้อข้าวโพด ซึ่งเห็นเหตุการณ์บอกว่าขณะที่ตนกำลังทำงานอยู่ได้ยินเสียงรถเสียหลักคล้ายเสียงเบรกดังลั่น จึงหันไปมองบนถนนก็เห็นฝุ่นตลบแล้วก็เงียบไป ตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรแต่สักพักมีรถส่งของมาเห็น จึงพากันออกมาดูก็พบว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น ซึ่งในตอนนั้นไม่พบรถคู่กรณีใดๆ มีเพียงรถปาเจโร่คันเดียวที่เสียหลักลงข้างทางเอง
ผมได้ยินเสียงเบรกครับแงะมาก็ฝุ่นตลบมาจากนู่นแล้วครับฝุ่นตลบมาลงไปเงียบผมก็นึกว่ารถเสียหลักลงฟุตบาทแล้วก็เลยไป
อืม อืม
พอดีเขามีรถส่งของ มา
ลักษณะมาแรงไหมฮะ
มาไวครับ เบรกฝุ่นตลบมาเลย
แต่ก็คือไม่มีรถ
ไม่มีไม่มี
มีรถอยู่คันเดียวตอนช่วงนั้น
ครับครับครับมีคันเดียวมาคันเดียวครับ